พานางมาเที่ยวทะเลวันเนี้ย คุณเพื่อนมาหา ชุกซ่องสองดัง ชุกซ่องสองดัง แล้วก็ก็จะขายริมบ้านริมทะเล อันนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่คนจะมาเที่ยวเยอะ สวยมาก เป็นที่ถ่ายหนัง ทะเล มาดูซองดังเดี๋ยวเดี๋ยว พานางมาเที่ยว โอ้ยลมเยอะ ลมแรง ดูทะเล ตรงนี้เป็นจุดที่ ดูทะเล มาเที่ยววัด คนเยอะมากวันนี้ ใครๆก็อยากมาจุดนี้ ชมวิวสวยๆ วิวทะเล คนเยอะมาก มาเที่ยวทะเล มาดูวัด <laughs> อือฮึ ถ่ายต้องยกสูงสูง วัดริมทะเล ที่ คนมาเยอะมาก คนจะมาเยอะมากตรงเนี้ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ นักท่องเที่ยวอยากมาจ้า น้ำทะเลใสๆข้างบน